ພາບມາຫາສາວລົດຈະນາ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຈະຖືອີຫຍັງອັນນັ້ນນະ?
ອັນນີ້ນັ້ນ ໝາກຫຸ່ງກັບຜັກຫອມ ກອງຂະນ້ອຍຂາແມ່.
ສອງຕິບເລີຍ.
ເອົາຂຶ້ນມາເຮີ້ຍ ເອັຟຊີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ສາວລາວຊິພາສອງໜຸ່ມນີ້ໄປບຸກເຮືອນສາວເມເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ອາດຊິສົງໄສວ່າສາວ ວ່າບ່າວຕ້ອຍ ແລ້ວກໍບ່າວຕຸກເນາະ ເພິ່ນຊິໄປຫຍັງເຮືອນສາວເມ ກໍລໍຊົມລໍຕິດຕາມກັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໄປຢ້ຽມສາວເມມື້ນີ້
ຢ້ຽມສາວເມນຳກັນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໂດຍ ໄປ.
ໄປ.
ມືກ້ອງ.
ທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວເຮົາຈະເຂົ້າໄປບຸກເຮືອນສາວເມ ໄປຖາມຊີວິດການເປັນຢູ່ສາວເມ ເມື່ອຄືນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ? ມີຜູ້ບ່າວມາຫາຢູ່.
ໂອ້ ເຢັນເລີຍອາກາດ
ໂອ້ ເຢັນເລີຍ.
ນັ້ນ ບ່າວຕຸກມາຊອບບັນຍາກາດອີກແລ້ວ.
ຢູ່ເຮືອນເຈົ້າປ່ຽນກັນ ເຈົ້າໄປຢູ່ພຸ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ວ່າໄດ໋ດຽວນີ້ນະ ມາກໍມາໂລດເດີ.
ເອົາບ່າວຕຸກມາຢູ່
ຂຶ້ນ.
ເຊີນ ເຊີນ ເຊີນ.
ເຊີນ ມານີ້ຂຶ້ນໄປເຊີນ. ເຈົ້າຊິມາເປັນເຂີຍສີສະຫວ່າງບໍ່? ຫົວ
ປ່ຽນກັນເຊີນ ເຊີນເປັນເຊ
ເຊີນ ເຊີນ ມືໄປເຮັດອັນນີ້ ເຊີນ ເຊີນ
ຢາກເປັນເຊ.
ເຊີນເດີ ເຊີນເດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໝົດຄູ່ຜູ້ຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວເມຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າ.
ຍັງງາມຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີສາວໂບ.
ບັນຍາກາດເຢັນ
ເປັນຕາບ່າວຕຸກຊິບໍ່ໄດ້ເມືອນຳແທ້ນີ້.
ຢູ່ເລີຍສົມຈັກ.
ຮະ ປ້າ ມາຫາສາວລົດຈະນາ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຈະຖືອີຫຍັງອັນນັ້ນນະ?
ອັນນີ້ນັ້ນ ໝາກຫຸ່ງກັບຜັກຫອມ
ໄປ ແລ້ວແຕ່
ກອງຂະນ້ອຍຂາແມ່.
ຢາກປີນເສົາຂຶ້ນ
ສອງຕິບເລີຍ.
ເອົາຂຶ້ນມາເຮີ້ຍ ເອັຟຊີ.
เดี๋ยวก็บอกมันเห็นงาน
ตะโบจะได้หยังมาเลี้ยงแขก ฮะ
บ่ได้ยังพี่น้องเอ้ยสะโบบ่
ต่อ
บ่ได้หยัง
สบาย เก็บมางิ้วเฮาก็แล้วเอาขึ้นมางิ้ว
โอ้ย
เอามึงอยู่
นี่
บ่แม่นจะติดโควิดติ
หาเอาเลย
สงสัยเรื่องนี้นะเป็นไข่เด้อ
มุกดาหารผู้นึงในมื้อเช้าน่ะ
ดังไพ่นี่
ข้าว
ว้าแน่เบิ่งหัวสิไข่มันเป็นตาตำมีหยังหวะงาม
โอ้ตำเมียง
เดี๋ยวไปขอโตวไปดังไพ่ก่อนเด้อพี่น้อง
โดย
ต้อนรับแขก
เชิญ ตามสบาย
สบายดี
สบายดีแม่น้องวิ
สวัสดี
ป้าน่ะกูเอาอันปอดมันออกให้เลย โบแมนกูอะกู อาบีมันออก โบแมนเอาปอดมัน
ตอนนี้สงสัยบ่าวตุกสอบบรรยากาศเทียงนาน้อยตรงนี้ตรง
เร็วมันบ่ได้คมนะมันจะเป็นหยังเอาอาบี
โอ้มัก มักหลายพี่น้องบรรยากาศมันนี่
มึงเสือกูรถนา
ร่มเย็นสบาย
อ๋อเว้าสอน
เฮาก็มาฮอดเฮือนสาวเมแล้วเนาะ
เวลาเจ้าตัดต่อ
เป็นตะเสะด้วย
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนสาวเมแล้วเนาะพี่น้อง แต่สาวลาวสิมาประท้วงลาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลาวนั่นหลอกกุญแจเมียนนี่ย่านข่อยเขานี่
ฮะ อาคุยแม่อะไรติมาให้กุญแจน่ะ
<laughs> แล้วหลอกกุญแจเมียนย่านข่อยเขา
เราย่านคน
แล้วยันสับเราหาย
เราย่านคนเขาเฮือน คนมาหลาย
แล้วหลอกกุญแจเมียนพี่น้องเอ้ยสาวลาวว่าสิเขาไปเอาเหยือกนะ
คิดเบิ่งว่าไปซื้อ
สาวเมหลอกกุญแจไว้เรียบร้อย
เนาะโอ้ยกูห่างเลยเนาะ คนมาหลายย่านสับหาย
เออ
หลอกเพื่อนไว้
คนมาหลาย เรา ไปวันซะแล้วว่าเพิ่นบอกให้ไปเอาเหยือกนะพี่น้องว่าสิเข้าเพิ่นว่าล็อกกุญแจเมียนซ้ำเพิ่นว่า
เอากุญแจเนี่ยเฮ้ยนะโจ๊กกุญแจน่ะนะ
เอามา
กำลังสับมักหุง
ตอนนี้ซับมาหงตำมันใส่กินกับ ปลาเผานะพี่น้อง
ปลาประทันเผาพี่น้องตอน
ปลากำลังสิสำเร็จ สำเร็จแล้วแต่โดนแล้ว
นี้เนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ใน
ซาโบพี่น้องกำลัง
หยาดทอดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ก็ได้อยู่ที่เฮ้ยอันเนี้ย
บอกเอาออกมาแล้วกันดึงสายไฟออกมาแล้วก็เธองัดออกไปอีก
หัวเชียงไข่เนาะใส่ ปลาพี่น้อง
เปิดมันบอดอันนั้นบันไดเลยมันบอดอันนั้นบันได
คือหยาดบ่ลงเลยพี่น้อง
เอาออกแคนน่ะ ให้พี่น้องเห็นน้ำเนี่ยสิหยัดวิธีใดของเจ้า
มันหยาดบ่ลงนะพี่น้อง
เราก็ต้องเอาออกมาหมดโค้ง
เองเคยหยัดเองเคยหยัดแต่ทางปากมัน
เนี่ยเอาเขาไว้
ทำไมมันไม่ลงมันได้แค่นี้นะ
เองบ่ได้
โอ้เขาสิมาเขาบ่าย
โอเคเนาะพี่น้องสรุปจะน่าสิ
เองคือกัน
ตอนนี้แม่น้องวีกำลัง
แจ็คสิท่อยัง
ปาดมังโมเนาะ <laughs> โอ้แดงอ่องต่องคือคนผ่าเว้ย
ป้าคนปากอะไรอ่ะหนาที่ขาวแล้วคนปากเนาะ
<laughs> หน้าแก้มแดงอ่องต่อง
หนาที่ว่าขาว
เดี๋ยวเนาะพี่น้อง
กามันนี่เด้
กาบมันเคี้ยวเหี่ยวเหี่ยว
บ่เราถามเจ้าของเพิ่นนะว่าเอาไว้ใส่
เออเจ้าเสียเมียนให้งัวกินบ่กาบมันนั่น
บ่ ดึกมันบ่
บ่
เป็นงัวให้กิน
เฮ้ยเอาเก็บเมื่อให้เองเสียเมื่อให้งัว เนาะพี่น้อง
เพิ่นบ่ยอมลงทุนได้พี่น้องเอ้ย
เนาะพี่น้องการที่ว่าเฮามาเล่นเฮือนสามีนี่เฮาบ่ต้องให้ เสียอีหยังจักอย่างกาบมังโม่เฮาก็เก็บเมื่อให้งัวเนาะพี่น้องเป็นการหมุนเวียนแบบธรรมชาติ
น้ำตำหุงแล้วได้บัด
น้ำตำมะฮุงแล้วเทถิ่มรถเฮ้ย
บ่สิใส่อันสิอันเอาถุงอัน
สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุก
สิเอาถุงห่อน
คนเก็บอันกาบ
ใส่ให้
ใส่ให้
มะม่วงให้ซาพ่องก่อนพี่
น้ำตำหู
แม่น้ำตำมะ
น้อง
เลย
ฮง
ป้าดิ้ง
เพิ่นว่าจัดไปอย่าให้เสียเมื่อให้งัวอยู่เฮือนเพิ่น
แม่นเนาะพี่น้อง
มีได้สนาบัดนี้ข้างหมู่แล้วนะบ่ได้ขอรับบ่
มีนะบ่บัดมาเทื่อหน้าให้เราปาดสู่กินอีก
<laughs> มาดิขอมีดละ
<laughs> ตอนนี้แม่น้องหวีกับสาวโบ
หมักม่วงมีด้วยเนาะ แค่ไหนแต่เนาะ
บักม่วงนะฮะในต้นนะบ่แซ่
ชูใช้สบาย
มันแข็งๆได้ติวัด
วัดแซ่บ
อยู่วัด โอ้ย สาวเมว่าอยู่หมากม่วงอยู่วัดนั่นแซ่บพี่น้อง
สิลงเป็นหลักของผัก
เอาหม่วงนะเพื่อนในตุง
อย่าให้บาปให้เวรเด้อ
ปลาจะมาแดงนะ
อันนี้ลงไป
สาวโมสามีจะสิไปลักหมากม่วงวัดวะ
หมูแดงนะ
ป้าไปเบิ่งป้าแดงอ่องตอง
มันอันนั้นแน่นเด้ม
เฮ็ดเมียนให้แล้วนะ
อ่อังตอง
นบ่
คิดมังด้วย
มันบ่เว้าเนาะ
อ่องตอง
10,000 ได้ขนาดเอ้ย
หมักโม่นี่
10,000 กีบเด้อพี่น้องราคาหมากม่วงสามีป้าทิ้งแบบบ่มีใน
แดงงามเนาะ
มันแน่น
อีก
แม่นบอก
ป้าเนื้อเนี่ยเนื้อ
เนื้อปาก
ตะกินดี
เป็นตากิน พี่น้องเอ้ย มามานี่จัดไป
มันต้องเป็นปากกินเนาะพี่น้อง โอ้ยตากิน
<laughs> เป็นตาปากกิน
นะ
ป้าเฮ็ดตอนใหญ่เลยเนาะ เอาได้
เต็ม
ทิ้ง
ลมผักอยู่บ่
เต็มคำเต็มคำเลย
ป้าทิ้ง
อ้ากว้าง
ป้าทิ้ง
ๆแดงงามแท้เนาะ
แดงอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
มันบ่ เว้าเนาะ
นี่
ติดจาก
เพ่งคิ้วสอดขมับ
น้ำยังคุณน่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินมังโม
เราจะกินยังเฮ้ย
ฮะ
คลายฮ้อน
น้ำเขียวน้ำแดง
กินลงไปแล้วเย็น
เดี๋ยว
เย็น
เย็นหวานชื่นใจบ่
เย็นหวานชื่นใจ
มะม่วงนี่แหละ
มา
แตงโมหวาน
แม่น หวานแหละคันบ่เชื่อสิกินให้เบิ่งหนุ่มๆมาห่อนเพื่อน
รอมันใหญ่ก็ต้องเข้าก็ต้องเบิ่ง
สาวเมย์แล้วเป็นแนวใดความรู้สึก เย็นสบายบ่
สบายชาวนา
มันกำลังกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เดี๋ยวแม่น้องหวีสิเสิร์ฟด้วย แตงโม
มันอันนั้นนะ
สีบ่ออก
มันแน่นๆซ่าเฮ็ดนะ
แดงจังว่า
กินโซกินโซท่านผู้ชมครับ
มามามา
จาง
ยั่วๆเด้อพี่น้อง
แดงยังประวานนะ
อืม
แซ่บบ่
ของพ่อน้ำตาลมัน
แซ่บ
ครับครับ
บ่ต่อยนะ
น้ำตาลไปเป็น
บ่ตุกบ่ปากเลยดื่มน้ำอย่างเดียว
เมื่อวานอยู่
<laughs> ฮ้อนแห้งบ่
ฮะ แกงหัวปลาพวก
ฮ้อนเราอะ
มาเมาอยู่บ้านเนี่ย
ฮ้อน เราบ่ได้เว้าคือฮ้อนคือเฮาเด้เราสิฮ้อนเราอะ เราว่าผู้ม่วนคือหยังนี่บ่คือบ้านเฮาเด้อ ฮ้อนเหรอ
เสียงทางนี้ไม่ม่วนเลย
สวรรค์นะหมอ
สวัสดีเสียงแบบเต้ยๆหน่อย
แม่นซั่นบ่
นั่นนะ
โอ้ยเองเหรออุตส่าห์มาเน่ไปต้องแซ่บนี่
กินแล้วมันหมดในวันไหน
นี่มันบ่หวานนะชวนนี้จับเข้ามามองกับแกนอุ้ยหวาน
อันมะม่วงพระเจ้าสายาสั่นเนาะเป็นว่าใคร ผิดไอ
อืม มังโมบ้านแล้วเนี่ยคือหวานครับ
หวานเนี่ย
ครับ
เอ้ยมังโม่บันได โมสีสว่าง
โอ้แซ่บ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 
บอ
โม่บันสีสว่าง
ซื้อมาแต่น้องเต้ ซื้อมาแต่
ซื้อมาแต่น้องแต่สันบอ
อืม
แซ่บแซ่บ
กินหมูโม่อยู่ใกล้กินหมูโม่หวานนี่
อืม
หนุ่มสองคอน
อืม โอ้ยมังโม่บุ เต็มจาน
อ๋อหวานขนาดเลย
ยังทันละกิน ยังทันละกินเบาตุกกันเนาะพี่น้อง
มานี่ก็มีลายแนวกินได้พี่น้อง
หวานไปก่อน
ว่าเน็ตจนบ่อยากมีเลยเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สาวเมย์เอาหมังโมมาต้อนรับ แล้วก็น้ำส้มน้ำหวานเนาะบ่มีน้ำส้มเนาะมีแต่น้ำเขียวกับน้ำสไปซ์
เอาลูกเอาน้ำ
มายามมาแหว่เนาะ
กินระยะของพี่จากเต้ามันนะ
เพิ่นก็มีแต่หมากไม้ได้มัน กินเฮือนสามีนี่นะ ม่วงโซ
ผักใหม่ก็มีใครยกสิแจกมันที่น้อย
น้ำลายแตก เดี๋ยว เป็นอะไร
จับลายพี่น้อง
<laughs> อย่าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังยามแซ่บ <laughs> แซ่บต้องแซ่บอะ รถจะนะ
มามาพี่น้อง
ย้อยย้อย
อ้าม คล้ายๆว่าเจ้ากินกาแฟอันนั้นเลยเนาะ
โม่หม่วงบ่ ฮะ
เป็นอะไรบ่าวไว้
มือหน่อยเลย
เจ้าจะเห็ดย้อย
มาแล้วกับ
เป็นอะไรบ่าวไว้ บ่าวไว้ก็ขึ้นไปหาเดือนหาดาวก่อน
โอ้ย แซ่บอยู่แต่ว่าบ่มีตอนพักบัว
อันน่ะอีหยังผู้น้อง
<laughs> นี่วะ อ้าว
หลักฐานมีน้องมา ดิ้ง ประเด็กก็เป็นตัวโต มาเด้อมาเด้อ
อร่อย แซ่บแซ่บเป็นน้อง
แซ่บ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 
อาจจะคุย อาจจะคุยชิ้นหลายๆนะ
กลืนน้ำลายก่อนพี่น้อง
เอาตอนมาเฮ้ย
คนเท่านี้ได้พี่น้องยังอยู่หลายคนอยู่หางเฮาบ่อวยกล้องไป
เบื้องหลัง
<laughs> อยู่เบื้องล่างไกลน่ะเนาะ
ดูเบื้องหลังนอนกองกันเออเล่อยู่
เบิ่งให้ส้มแต่ผู้กินเนาะ
ตอนนี้ เอาสิมาส่วนพี่น้อง <coughs> กินมังม่วงซอเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบอกว่า
ตอนประเด็ก
พี่น้องหน่วยแบบนี้บ่ต้องผักบ่ต้องย่ำคือสาวรจนา ตัด
แต่ปอก
แหกปอก
เว้ย เอ้ยเว้ยเว้ย แม่นวิเฮ็ดแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ตัวคนใหญ่พอดีเป็นตัวเลย
โอ้ยยังเป็นคนเลย
มะม่วงอยู่บ้านน้ำม่วงบ่อึดดอกพี่น้องทางอยากกินมะม่วงมันสีสว่าง
มาเกิดพี่น้อง เรา ก็เบื่อ
ทำไงคะ
แซ่บ เฮ้ยโบเจ้านางเห็นยังไงน่ะ
นี่
โศกเศร้า
เราเจ็บคอเราไปกิน
ใน TikTok กิน
เราคาร่ำคำแขะ
ใน TikTok กินจบไปได้เลย
เราคาร่ำคำแขะพี่น้อง
แจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวรจนาและก็ทีมงานสาวลาวบ่าวไว
เป็นผู้บ่อยาก เสียงหยำ เสียงหยำ
กินอ่างกูอยู่ล่างกล้อง
เรื่องมืออีก
ม่วงเนี่ยไม่ค่อยมากคนไหนบ่ ข้าวบ่
คันบ่ได้กินเลยสิเสียใจได้อสองคนน่ะ
ข้าวเดียว
ตา
สาม แซ่บ
เจ็บท้องไว้ท่าอะไรจะไปกินซั่น
แหวว
กินได้พี่นะ ถ้าพอได้ พาดกินแม่น บ่ได้กินสมน้ำซาลา
หมอชาวบ้านเฮาปีนี้ดกเนาะ
เทพเนาะ
แซ่บอยู่
ทั้งเทพม่วงนะ
แม่
อ้วน
ควรหมู่แข่งเนาะ
ได้มี <laughs> ได้เวลาสิเมื่อแล้วพี่น้อง
เชื่อใครเนี่ย
ตอนนี้บ่าวต้อยเพิ่นก็
ขอบมกขอบใจเด้อบ่ต้อง
ได้มาเยี่ยม ยามถามข่าวสามี
บ่าวกระปุก
จบภารกิจมื้อนี้
<coughs> บ่าวทุก
ได้ซื้อไหมไปเรื่อยๆมากระปุกแล้ว
บ่าวตุกบ่าวตุก
จบภารกิจมาเยี่ยมยามสาวเมโอ้ดีใจหลายมื้อนี้เพิ่นต้อนรับดีโอ้
บ่าวยังก็มาตุกวะ
ปิ้งปลาตำบักหุ่งสุดยอด
เราขอบ
เลย
สุดยอด
มกขอบใจละลาย
เอาไว้มีโอกาสสิมาเยี่ยมยามเพิ่นอีกเทื่อนึง
ใจให้กันเข้าใจละลาย สำหรับเข้าง่าย
เลย
ยินดีต้อนรับเนาะ
ขอบใจเอาขอบใจขอบใจขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงมันสุขทุกคนท่านผู้ชมทางบ้านก็อยู่ดีมีแฮง
ใจละลาย ให้ผ่านไว้ได้
คือกันคือกัน
ส
ผ่านพ้นไว้
ให้โชคให้มาให้
าธุ
เด้อ
ร่ำให้รวยมันสุขทุกคนเด้
สาธุ
อ
โชคมาร่ำรวย
เด้อ
บ๊ายบายเด้อซาโบ
เลยสบายดีพี่น้อง
เออสบายดีเนาะ
โอ้ยลูกข่อย ตอนนี้ก็สิเมื่อแล้ว